สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็เจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับ ลาวสตาร์นะครับพี่ๆยังกู้ไม่ขึ้นนะครับพี่ๆเนาะวันนี้ก็ยังหลุดนะครับพี่ๆวันนี้ก็ยังหลุดเนาะก็ต้องขออภัยทุกท่านที่ติดตาม หวยลาวสตาร์ด้วยนะครับ ผมให้6กับ2นะครับผลที่ออก40503นะครับเนาะก็หลุดไปนะครับ ลาวสตาร์ VIP นะครับให้8กับ4นะครับผลที่ออก3 2 6กับ4 3ใครรูดที่4เข้าไปที่43เนาะก็เน้น42นะครับแต่เข้ามา43ส่วนท่านใดที่ติดตามอีกสูตรที่ผมแนะนำนะครับ มา3นะครับผม เนาะก็มา3นะครับ สำหรับแนวทางนะครับวันที่13นะครับสิงหาคม 2568 นะครับพี่ๆก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม ทั้งลาวสตาร์แล้วก็ VIP เนาะ ลาวสตาร์นะครับผมให้ไปที่เลข4กับเลข0นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข0 02 04 06 42 43 45นะครับ3ตัว402นะครับอันนี้หวยลาวสตาร์นะครับเมื่อวานนี้0มาบนล่างเนาะขอให้วันนี้0ยังอยู่นะครับ ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับผมให้ไปที่เลข5กับเลข1สายรูดนะครับให้ไปที่เลข1 12 14 16 52 54 56 3ตัวนะครับ5 1 2 นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับชื่นชอบรอบไหนก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับกับแนวทางที่แอดวางให้วันนี้นะครับ ส่วนท่านใดที่ชื่นชอบนะครับสายวิ่งสายรูดในรอบ VIP นะครับก็ อีกสูตรเนาะอีกแนวทางนะครับก็คือให้ดูผลลาวสตาร์2ตัวบนล่างนะครับแล้วเลือกตัวใดตัวหนึ่งเนาะไปวิ่งรูดในรอบ VIP นะครับอันนี้สายวิ่งสายรูดนะครับ ก็ลองสังเกตวิเคราะห์ดูได้นะครับพี่ๆก็ มาบ่อยนะครับมาเกือบทุกวันเนาะนะครับอย่างเมื่อวานนี้ก็ มา3เนาะมา1ตัวนะครับเมื่อวานนี้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะครับในวันนี้เนาะคลิปนี้สวัสดีครับ